ค่ะวันนี้นะคะน้องป หนึ่งเรียนออนไลน์นะคะ ตั้งแต่เริ่มเข้าสู่ระบบ ก็เรียนไปเรื่อยๆ แล้วก็ คุณครูให้เขียนตามคำบอกหลังจากเรียนแล้ว แล้วก็ให้ส่งคุณครูทาง ออนไลน์เลยนะคะ นักเรียนก็ชูขึ้นแล้วก็ให้คุณครูตรวจ บางคนก็ยังทำไม่ทัน แล้วก็บางคนภาพยังเบลอ เพราะว่าสัญญาณไม่ดีนะคะ อันนี้วันนี้ ก็ถือว่านักเรียนเข้ามาเรียน หลายคน แล้วก็รู้สึกว่าจะเริ่มเป็นระบบขึ้น เป็นระบบแล้วก็เร็วขึ้น เมื่อมีการพาอ่านอ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้นักเรียน เขียนตามคำบอก แล้วก็เขียนเสร็จแล้วก็บอกให้ชูให้คุณครูดูตรงหน้าจอนะคะ นักเรียนก็ชูเป็นทำเป็นนะคะ ก็ถือว่า ก็โอเคนะคะ ก็โอเค ก็ยังเรียนได้อยู่ในระดับหนึ่งในการ ที่อยู่ในช่วง โรคโควิดนะคะ อันนี้คือผลงานที่เขาส่งหลังจากเรียนแล้วค่ะ